ทุกอย่างที่ของในร้านทำเองหมด ลองผิดลองถูกเนาะเททิ้งก็มี
เคยทำสถิติได้เยอะสุดกี่กล่องต่อหนึ่งวันคะ
2,300 กล่องทานรวมๆกันมันได้หมดเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ไปชิมได้ค่ะ ชื่อรัชนูมีสุขหรือเจ๊เกียงค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านหมี่คลุก เฉพาะเย็นตาโฟเปิดมาได้ 20-30 ปีจ้ะ แต่ว่าหมี่คลุกนี่ปีกว่าๆ จุดเริ่มต้นมาจากโควิดจ้ะ เขาไม่ให้นั่งที่ร้าน แต่เราก็รู้จะหาอะไรมาขาย ก๋วยเตี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ ก็ทำหมี่คลุกขึ้นมา มีคนมารีวิวให้ก็เลยได้เกิดจ้ะ คิดเองทำเอง ทุกอย่างที่ของในร้านทำเองหมด ลองผิดลองถูกเนาะเททิ้งก็มี หมี่คลุกใครฟังก็กล้วยๆหมดแหละ ทุกคนทำได้ทุกคน ทีนี้อยู่ที่ว่าใครใส่อะไรเท่าไหร่แค่นั้นเอง ในหนึ่งกล่องแล้วก็มีหมี่หนึ่งถ้วยค่ะ ลูกชิ้น10 ลูก และมีกากเจียวพอประมาณ มีใบขึ้นช่ายทุกอย่างมันทานรวมๆกันมันได้หมดเลยค่ะ
เคยทำสถิติได้เยอะสุดกี่กล่องต่อหนึ่งวันคะ
2,300 กล่อง ก็ไม่รู้เขาติดใจอะไร <laughs> ลองทานดูสิคะ อร่อยนะคะ
นอกจากบะหมี่คลุกเนี่ยที่ร้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีเมนูอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำ มีน้ำมีแห้งค่ะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ไปชิมได้ค่ะ เจ๊เกียงเป็นหนี้เป็นสินเขาก็เยอะ ว่าแต่ 5-6 แสนและมากกว่านั้นอีก แต่ว่าเจ๊เกียงก็สามารถพิชิตมันได้หมด <laughs> มีคุก
เพราะว่า หมี่คลุก
ใช่แล้ว ดีใจพูดน้ำตาก็จะไหลว่าหมี่คลุกทำให้เราได้เกิด
ก็สามารถพูดได้เลยว่าหมี่คลุกพลิกชีวิต
พลิกชีวิต
เจ๊เกียยังมีวิธีให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
คนนึกไม่ออก ถ้าไม่มีปัญหามันก็นึกไม่ออกไงว่ายังไง
แต่ไม่ว่าจะเจออะไรเราก็สู้
ใช่ ไม่เคย มันเคยลำบากมาที่สุดแล้วไง อย่างนี้ก็ไม่ลำบากแล้วมันถือว่าดีที่สุดแล้วตอนนี้ เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าตั้งแต่เล็กๆ ไม่ท้ออะไร แต่ว่ามีกำลังใจที่มีลูกค้าหนาแน่น เรามีกำลังใจตรงนี้แหละ ร้านเจ๊เกียงนะคะ หมู่บ้านปริชาติถนน345ค่ะ เปิด 6 โมงเช้าปิดบ่าย 2ค่ะ มีพวกไลน์แมนโรบินฮูดอะไรพวกนี้มีค่ะ ถ้าไม่สั่งล่วงหน้าบางทีก็ส่วนมากก็จะหมด ถ้าลูกค้าสั่งล่วงหน้า 082 ค่ะ 789 6645 ค่ะ เจ๊เกียงอยากให้มาลองชิมดูนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรถึงติดใจ